I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมบอยโตโต้คาร์นะครับผมอยู่กันในช่วงพาชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับโอ้โหโคตรภูมิใจอยากจะนำเสนอเลยครับผมตัวนี้เป็น Fortuner นะครับผม 2.8 Legender นะครับผมฟีเจอร์ขับ 4 ด้วยนะตัวท็อปนะครับผมปี 2020 รถโคตรสวยเลยผมบอกงี้นะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับผมภายนอกก็ค่อนข้างแบบโอ้โหเรียบร้อยเลยบอกคันนี้ถ้าไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยมาสภาพนี้เลยนะครับผมนะถ้าจะเก็บงานเหรอคันนี้เอานี่ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า1จุดเท่านั้นนะครับผมที่กันชนนะนอกนั้นสวยงามหมดตามท้องเรื่องเลยครับอ่ะเดี๋ยวไล่กันดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับ นี่ ไอ้ที่เห็นนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ฝุ่นธรรมดานะครับผมค่าฝุ่น นะครับเพราะว่ารถพวกนี้ พัดลมมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่พัดลมหน้าเครื่องมันอยู่ตรงนี้เวลาเป่าลมมานะ พวกฝุ่นพวกอะไรก็แน่นอนมีขึ้นมาเป็นธรรมชาติของรถใช้งานนะครับผม แต่นี่เลยดูแบตเตอรี่ 21 ปี 68 นะครับผม แบตเตอรี่ปี 68 นี่เปลี่ยนจากศูนย์โตต้าเลยนะครับนี่นั่นกำลังบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับผมน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับผมโน่นฝากระโปรงเดิมนะครับผมปั๊มตาโตโยต้าอยู่เลยนะครับ นี่จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ เครื่อง ไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมน้ำมันเนี่ยไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดไม่เคยซ่อมแต่อย่างใดใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เดิมๆเลยเรียวๆจริงๆรถเข้าใหม่นะครับผมอย่างที่บอกถามว่าเรามาทำ รายการนี้เพื่ออะไรเพื่อต้องการให้ลูกค้าได้เห็นนะครับผมลูกค้าของโตโต้คาร์ได้เห็นว่าโตโต้คาร์เนี่ยซื้อรถแบบไหนมาขายกับคุณลูกค้าเอาดูยางกันหน่อยนะครับผมนี่ดันลอบสัปดาห์ที่42หัวนี่ปลายแล้วให้49 ปี 2024 นะครับผมนี่ตกเดือนธันวาปี 24 ลูกค้าคิดเอานี่เพิ่งต้นปี 25 เนาะ เท่ากับว่า เหมือนได้ยางใหม่เอากันง่ายๆเลย 4-5 หมื่นโลลูกค้าวิ่งได้สบายๆเลยนะครับผมสีสันด้านข้างเรียบร้อยอย่างที่เห็น ภายในนี่ก็ไม่แพ้กันนะครับผมไอ้นี่ไม่ต้องไปสนใจนะฝุ่นดินธรรมดาเนี่ยมันธรรมดาครับเพราะคนขับรถมารองเท้าเท้าอยู่ตรงนี้แต่สำคัญดูพวกนี้ เพดานคอนโซล เบาะเบอะหัวเกียร์เบาะคนขับนี่เบาะที่ใช้งานเยอะที่สุดคือเบาะคนขับยังเนี้ยบได้ขนาดนี้นะครับผม บอกเลยไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมตัวอื่นเนี้ยบแน่นอนนะครับนี่กิฟนะครับผม ตึงๆแน่นๆนะครับเนี่ยยางบอกไปแล้วนะครับผมสัปดาห์ที่49นะครับผมปี 2024 ก็คือปลายปี 24 นั่นเองอันนี้เพิ่งต้นปี 25 นะครับผมสัญลักษณ์ซิกมาโฟเพราะตัวนี้คือขับ 4 นะครับ นี่ด้านหลังก็เรียบร้อยนะครับผมภายในคุมโทนสีดำน็อตไม่มีขยับนะน็อตไม่มีขยับร่องน้ำอาร์คต่างๆในเดิมหมดนะครับเดิมหมดนี่แล้วด้านท้ายนี้น่าจะไม่เคยผ่านการบรรทุกอะไรมาเลยพวกเนี้ย ผิวพวกนี้ยังดูดีอยู่เลยนะครับผมผิวพวกนี้ดูดีมากนะพลาสติกไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ บ่งบอกว่าเจ้าของเดิมก็คือขับปกติอ่ะไม่มีบรรทุกของไม่มีใส่ของอะไรให้เสียผิวนะครับ ไฟต่างๆไม่มีแต่หากระบบไฟขับดีด้วยช่วงล่างแน่นปักเลยนะครับผมตัวนี้กับ Legender นะครับผม 2.8 4 Wheel ปี 2020 ราคานะครับผมราคานี้ก็บอกให้เลยรถสวยๆอย่างนี้ รถสวยไม่พอราคายังสวยด้วยนะครับผม เราขายกันนะครับผมที่โตโต้คาร์ 1,169,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยพร้อมบริการหลังการขายยาวนานสูงสุดถึง 4 ปีนะครับผมเนี่ยใครดูบอกเลยนะครับผมดูจากรายการเนี่ยช่วงรถเข้าใหม่พาดูรถเข้าใหม่ดูคุณบอยมาเขาบอกมาอย่างนี้นี่ แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับผม สนใจติดต่อมาได้นะครับผมที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์สำหรับวันนี้ผมบอยโตโต้คาร์หมดหน้าที่แล้วนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวงวดหน้าเราจะพารถ อะไรมาให้ชมเป็นรถเข้าใหม่กันอีกก็คอยติดตามกันดูนะครับผม ก็วันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always